สวัสดีเจ้า สวัสดี มาพบกับวาโยอีกแหมแล้วนะเจ้า วันนี้ก็มีอย่างมาก กินกันเลยเนอะ จะไม่เสียเวลา เพราะมีเพลงหลายเพลงวันนี้ ก็คั่วกันอยู่ ลาบเมืองเจ้า ลาบหมู ข้าวนึ่ง กินหมดก่อนเนี่ย ต้องใช้เวลากินประมาณกี่นาทีได้อย่างเงี้ย 15 นาทีได้ไหม น่ากินก่อ ลาบสุกเนอะ กินก่อ แจมก่อ ข้าวนึ่ง นี่กินมาหมดแล้วข้าวนึ่ง แต่ถ้าได้ข้าวนึ่งฮ้อนๆ แล้วคงจะตึงดี กินเลยเนาะ ถ้าร้อนๆ น่าจะอร่อยกว่านี้ แต่ก็โอเคแล้วนะ เข้มข้นละ เข้มก่อ ลำ หิว ยังไม่ได้กินอะไรเลย กินกาแฟไปแก้วหนึ่งกับขนมปัง อันนี้คือนั่งกินไปแล้วก็ฟังเพลงไป ตอนนี้รัสเซียแล้ว เดี๋ยวออกเพลงไม่ทัน ลงมากินก่อน รัสเซียแล้วก็ อินเดีย อีก2เพลง อีก3เพลง มีเวลาอีก3เพลง ตอนนี้รอบ2แล้วค่ะ รอบทุ่ม45กลางโปรแกรม ข้าวฮ้อนๆน่าจะลำกว่านี้ข้าวเหนียวฮ้อนๆลาบแปงเพิ่งสุกเนี่ย <coughs> ถ้าจะลำกว่านี้ น้ำอันนี้มันเย็นชื่อแล้วเนาะ มันบอกให้ลำอะไร วันนี้วันอาทิตย์โรงครัวปิด ใกล้หมดละ โอเคค่ะ เดี๋ยวต้องไปแล้วนะคะ เพราะว่าอีกประมาณ2เพลงก็ขึ้นไป standby เล่นเพลงอีกเพลงหนึ่ง แล้วก็ลงไปถ่ายรูปละ อันนี้คงกินไม่หมด ก็มันเยอะมาก ข้าวเหนียวก็ไม่หมด อินเดียละ อินเดียละ ไปแล้วเจ้า เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ